สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง นี่วันที่ 30 มิถุนา พ.ศ. 2565 ที่ตำบลวาเล อำเภอพบพระ จังหวัดตาก เครื่องบินพม่าบินลาดตระเวนหนึ่ง สามสี่รอบ พอบินลาดตระเวนเสร็จ ส่งเครื่องบินรบมาบินโจมตีกับคนที่เขารบกันนั่นแหละ ไม่รู้มันเหยียดไหมมันรบกับใครไม่รู้ แต่ว่าบินข้ามมาฝั่งประเทศไทย พ้นเข้ามาตั้ง 4-5 โล กราบเรียนนายหัวท่านประยุทธ์ครับ ท่านเป็นทหารมาก่อน เป็นถึงรัฐมนตรี และศักดิ์ศรีเกียรติยศชาติไทยนะ ท่านทำอะไรได้มั่ง ไซไม่สั่งหน่วยรบทหารของเราอะ ขึ้นบินลาดตระเวนไปสกัดกั้นมั่งก็ได้ บินขู่มันมั่ง ดูไอ้นี่ไงเลยชาติ ท่านเป็นถึงคนใหญ่คนโต ประเทศไทยเรามีเกียรติมีศักดิ์ศรี มิก 29 บินมาตั้ง 4-5 โล ข้ามมาจังหวัดตาก ข้ามประเทศไทย เพื่อจะออกไปยิงกับหมู่ที่มันรบในประเทศมันนะ แต่นี่ผืนแผ่นดินประเทศไทย ผืนแผ่นดิน และตอนท่านเป็นผู้บริหารเป็นถึงระดับนี้แล้ว ไซท่านไม่สั่งไม่อะไร ถึงท่านจะบอกว่าพรือ แล้วมึงเป็นใคร มึงชาวบ้านธรรมดาไม่หนวดไม่เครา มึงจะมายุ่งทำไม ไอ้นี่มันเรื่องของทหาร ไม่ใช่เรื่องชาวบ้านอย่างมึง ใช่ไหม ไอ้ท็อป มึงจะไปยุ่งอะไรด้วย ปานนั้นไหมท่าน คิดดีหรือยัง ก่อนจะคิดจะพูดอ่ะ โอ้ย ชาติ ระดับประเทศระดับนี้แล้ว ผืนแผ่นดินตัวเองยังไม่รักไม่นั่นเลย เรื่องอื่นจะบริหารบริหารไม่ว่า แล้วแต่ท่านตรงนั้นครับท่านนายก ผมกราบเรียนท่านนะ คือท่านจะเห็นภาพหน้าตาผม ท่านจะเห็น คือท่านจะเช็คประวัติ เช็คอะไร จะเอาผิด เอานะว่าผมดูถูกท่านอะไรมานี่ก็แล้วแต่ตรงนั้น แม่เจ็บปวดเลย ผืนแผ่นดินประเทศไทย เกิดมาแล้ว ท่านเป็นถึงผู้นำทหาร สมัยผมเด็กเอียด ผมเกิดมานะ คนเฒ่าคนแก่เขาเล่าให้ฟังเลย ช่องเม็ก อุบลราชธานี ที่อยู่ได้ ที่รบกับญวน รบกับแกว รบกับเวียดนาม ที่มันแฝงมากับเขมร แฝงมากับนี่ ที่รบได้เพราะอะไร เพราะว่าแต่ก่อน ท่านประยุทธ์ ท่านเป็นหัวหน้าหน่วยรับผิดชอบ ท่านยังวัยรุ่น ยังหนุ่ม ยังหล่ออยู่เลย ทหารที่เขาเคยเป็นลูกน้องท่านมาก่อน เขาชื่นชมอะไรตลอด มีที่หมู่มันนี่กลัวท่านเพราะอะไร เพราะท่านสุดยอด แต่ในปัจจุบันนี้ในทางกลับกัน พม่าบินมาถึง 5 กิโล ข้ามมาจังหวัดตาก ชาวบ้านได้ยิน เขาตะโกนกัน ตะโกนให้หลบหนี เด็กครูนักเรียนเขาขี้ขลาดกันเพ ถึงนายหัวจะคิดว่า ได้ก็จะสั่งทำไม เพิ่งจะทราบข่าว เพิ่งจะทราบข่าว หลังจากที่มันบินไปแล้วจะทราบข่าว แต่มันไม่ใช่ ที่ชายแดนลาดตระเวนลุย เขาต้องส่งข่าวอยู่แล้ว เขาแค่รอคำสั่งแค่นั้นเอง กราบเรียนท่านนะ ทุกอื่นเรื่องการเมืองการบริหารอะไรผมไม่ว่าตรงนั้น แล้วแต่นายหัว จะอยู่ได้หรือจะอยู่ต่อ หรืออยู่ไม่ได้ แต่ระบบตรงนี้แล้ว เราเป็นถึงรัฐมนตรี เป็นถึงนายก พม่ามันรุกรานขนาดนี้แล้ว เอาไว้ทำไรนายหัว แม่เจ็บปวด